ให้พักเช็ดน้ำลายนิดหนึ่งบอกตัวเองเนี่ยแหละค่ะช่วงหน้าคุณผู้ชมมาดูหน่อยเรื่องนี้เกิดอะไรขึ้นพ่อค้าขายลอตเตอรี่ไปต่อยคนเก็บลอตเตอรี่ของตัวเองได้นี่นี่ต่อยไม่ยั้งแบบนี้แล้วจ่ายค่าทำขวัญพันเดียวถ้าจะฟังให้ฟังความสองฝ่ายจริงๆแล้วเรื่องนี้มันมีอะไรลึกลับซับซ้อนมากกว่านั้นติดตามช่วงหน้าค่ะ
บริษัท อี วี Network จำกัด ผู้จัดจำหน่ายอุปกรณ์ชาร์จรถไฟฟ้าให้บริการสถานีอัดประจุไฟฟ้าภายใต้แบรนด์ อี วี Network แถลงข่าวเซ็นสัญญาร่วมทุนกับ อี วี Power ผู้ผลิตและให้บริการสถานีชาร์จรถยนต์ไฟฟ้ารายใหญ่สัญชาติฮ่องกง ตั้งเป้าขยายสถานีชาร์จไฟฟ้า หกร้อย แห่งทั่วประเทศไทยภายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก
พลังงานไฟฟ้าเข้ามามีบทบาทในชีวิตประจำวันเรามากขึ้น เราพร้อมที่จะลงสถานีเพื่อรองรับการเติบโตอย่างก้าวกระโดดของตลาดรถไฟฟ้าครับ ถ้าวันนี้เอานำสถานีชาร์จไฟฟ้านำรถไฟฟ้า การตัดสินใจซื้อรถไฟฟ้าก็จะง่ายขึ้นครับ